สวัสดีครับ พบกันในเกม ROV อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ไม่พูดมากนะครับ กดแม่งเลย สำหรับวันที่ 7 นี้นะครับ ก็ เราไม่รู้ว่าเราจะได้เล่นตำแหน่งอะไรเหมือนกันเนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ มา ส่วนในวันที่ 6 เนี่ยเราเล่นชนะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า หนัก มันแบบเหมือนเจอตัวยากหน่อยนะฮะ มันเลยตึงเนาะ พอตึงแล้วมันก็เลยแบบนานอะชนะยาก แต่ก็ผลสรุปก็ชนะนั่นแหละครับ ส่วนวันนี้วันที่ 7 นะครับ เดี๋ยวมาดูเราออฟไปก่อน กดก่อนนะ กดก่อนนะ อ่าฮะ เดี๋ยวนะ carry ซาต้า โอเค เราจะต้องให้ซาต้าหลุดป่านะครับ อันนี้ อ๋อ carry เหมือนกันเหรอ สงสัยจะได้ roam อะ ไม่น่าแบนตีมี่เลยอะ ไปเจอใครเล่นมาเนี่ย ขอซิปออก ผมรำคาญซิปมากกว่าคีล่านะฮะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน ไม่เอาอะ โอ้โห 5 โมงแล้วเหรอเนี่ย นี่อัดคลิปตอนไหนยังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ซาต้าหลุดแต่ไม่ได้ งงใจเหลือเกิน อุตส่าห์แบบ เรียกว่าไงวะ แบบให้ซาต้าหลุดแล้วนะเนี่ย น่าจะซาต้าก่อน เดี๋ยวพิมพ์ก่อนนะ น่าจะซาต้าก่อน ไม่ต้องพิมพ์ดีกว่าวะ ให้เกมมันแบบเป็นไปดั่งที่ใจต้องการนะฮะ หยิบมาทีไรก็เจอฟอร์เรนอย่างเดียวเลย ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะฮะ เอาทำไมนิ่งเงี้ย หยิบไม้แยงให้หน่อย แยงเหรอ แยงแปลว่าอะไรวะ เซนจูฮาชิรามะ โอ้โห น่ารักจังเลยชื่อ โอเคครับ เกมเริ่มแล้วเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวนะ เราเจอฟอร์เรนเนาะ เซตตัดเลือดดีๆมากเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า เพราะฟอร์เรนมาชนะทุกตัวเนาะ ออฟอะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ แต่คนที่รู้แล้วก็จะรู้เลยว่ามันสู้ไม่ได้เวเลสเนี่ย <laughs> วิธีแก้ก็คือเล่นกับเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนเป็นคนฆ่าให้เราเนาะ ฟอร์เรนเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บ creep แล้วก็ gank เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย จะดีกว่า ไม่ต้องเล่นกับเขาเลย เพราะสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เนี่ย พยายามต่อไปครับ เพราะเวล1เขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว เขาต้องมีเวล2เวล3นู่น เนี่ย เห็นปะ เขาจะสู้เราไม่ได้เลย เห็นไหม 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 นี่ เรายังได้เลือดอยู่เนี่ย โอ้โห ผมคิดว่าผมได้ฟอร์เรนแต่ซาต้ามันขึ้นมา โอ้โห คู่รักกันเหรอวะ โอ้ ท้อว่ะ โดนบูลลี่อยู่ทุกคน คอยช่วยแล้อะไรล่ะ คอยช่วยกูเนี่ย โดนลุมเนี่ยวะโถ ทีนี้เราก็ไม่มีโอกาสแล้วครับ ไม่มีโอกาสที่จะกดฟอร์เรนแล้ว โอ้โห มาแล้วด้วย ซิล โอ้ เอาเล่นให้ได้แล้วกัน ผมก็ยินดีด้วย ถ้าล่างเล่นได้อะเอา ผมขอเป็นตัวถ่วงเวลาให้มันแล้วกัน จิ้ม เอามาดิ เออเล่นได้ เพื่อนเล่นได้ โอเคครับ ไม่เป็นไร ออฟหน้าที่เราคือพยายามรอดเวลาโดนลุมแค่นั้นแหละ แต่เมื่อกี้มันไม่รอดไง เพราะเราลึกไปแล้ว เพราะเรามั่นใจว่าเราฆ่าได้อะ ฟอร์เรนน่ะ <laughs> โอ้ยมาแล้ว ซิลมาแล้ว ขอกลางแล้วกัน ฆ่าไม่มา โอ้นี่มันจะลำเราเนี่ย จิก จิก จิกบวกหลังป้อมด้วย เดี๋ยวเพิ่งตีแตกได้ไหมอะ ขอออกไปก่อน ทำไมไม่ฟันด้านหลังวะพี่ มันติดคีย์นะเว้ย <laughs> มึงเล่นคิวเลนมึงต้องเกาหลังนะเว้ย แม่งมาอีกแล้ว เบื่อเกิน เป็นไรนักหนาเนี่ย แล้วฟอร์เรนไปไหนวะ อยู่ล่าง อ๋อเลยปล่อยซาต้ามาเคลียร์บนให้ใช่ไหม เพราะเขาคิดว่าฟอร์เรนน่าจะเล่นได้ดีกว่านะครับ คิวเลนนายต้องฆ่าได้นะ เจ๋งเลย งั้นเราลงล่างกัน ลงล่างดิ ไปตีล่างอะไปช่วยล่างดิ อย่างนี้ล่างแตกนะเว้ย ฆ่าฆ่าฆ่ามันนี่ โอ้ สลับทันไหมอ่ะ มันควรได้นะเอาจริงๆ แถมเราไม่ได้ assist ด้วย โอ้ ท้อใจว่ะ เอาคีปเมื่อไหร่ถึงจะสลับนะ เพราะคุณเอาคีปผมนะ 0-1-0 ครับ ดูสกอร์เราแย่มากเลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ ฟอร์เรนดักแล้วอ่ะ เขากดผมได้ไง เพราะซาต้าขึ้นมาต้นเกมอะ แย่เลยอ่ะ อุ้ยบินอย่างนี้ ไอเวน โอ้ยไม่ได้คิวเลย ทำไงดีวะเรา คือตอนนี้เท่ากับว่าผมไม่ได้อะไรเลยไง ปัญหามันอยู่เนี่ย ตันดิ เออ ใส่ เออ นั่นแหละ เนี่ย เล่นให้เป็นประโยชน์ตัวตันน่ะ คือตรงนี้ถ้าป้อมแตกแล้วเราก็ไม่ต้องสนใจแล้วไง คือเรามาเก็บคีปบ้างครั้งคราวแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนได้เลย ข้อดีมันก็ตรงนี้แหละครับ เวลาป้อมแตกอะ ตัดเลือดอะต้องมีตัดเลือดก่อนอะมีไหมล่ะ อ๋อ ซาต้ากูเกลียดมึง แต่ขอสักทีเถอะวะ เพื่อนเล่นได้ เพื่อนเล่นได้ ขึ้นหมดเลย เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย เล่นได้ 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 เล่นเลย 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 ไหลดิคิวเลน เออ ฆ่าซิลหน่อย ผัดกันรับ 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 เออ ฆ่าฟอร์เรนด้วย ปาด โอ้ อยากได้มันว่ะ เดินกลับปะเนี่ย เดินกลับด้วย เอางั้นไม่เป็นไร คีบเข้าปะ คีบเข้าก็ตี เออ เท่านั้นแหละ แหม่ต้องให้ของขึ้นก่อนหรือไงวะเนี่ย โมโหเว้ยเมื่อกี้ <laughs> จะได้ไม่ได้เนี่ย โอ้ เจ็บคอเลยผม เออ จะไปดันนู่นใช่ไหม ไม่รอดแล้วล่ะ มวยไปช่วยกันหน่อยไป คิวเลนมาปะ มาปะ เอาปะ มันอยู่นี้เอาปะ ตีมังกรอยู่เนี่ย เอาปะเนี่ย เหมือนจะไม่เอา ไปดูมังกร ไปดูมังกร เร็ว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 มามามา มันลาก มันลาก มันปล่อยไป มันปล่อยไป แต่บนน่ะจะแย่เพราะ carry ไม่ได้ไปอ่ะ เดี๋ยวคุมตรงนี้เองแล้วกัน carry ไปได้เลย โอ้ย เอามังกร เออ เอาก็ดีได้เงินอ่ะ แต่เพื่อนอ่ะ โดนดักอีก โอ้ย เสียดายวะ โอ้ย มันยังรอดอีกเหรอวะ โอ้โห บินหนีได้ด้วย เอากลายเป็นกูตายเลยเนี่ย อ๋อ เดี๋ยว โอ้ ขอบคุณแรด ไอเวน โอ้ เฮ้ย มึงระวัง คิวเลน มึงระวังเลย ได้ป้อมปะไม่ได้ด้วยกันทันอีก โอ้ก็ใจเย็นดิคือแบบนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย ไม่ใช่ไม่อยากช่วยนะ กูเคลียร์คลิปว่าจะมาดูมั้ง โอ้โหกูอยู่ตรงล่างมึงเข้าใจกูหน่อยดิ เอาแล้วเอาแล้วตีกันแล้ว แต่ก็เข้าใจอ่ะมันก็โมโหเหมือนกันนะ กูก็โมโหเหมือนมึงอะแหละ เนี่ยดูดิเห็นป่ะไปไหนไม่ได้เลยสัส ซิลแม่งก็อยู่เนี่ย ไอ้ห่า ดูโอ้โหต้อง2ชุดคลิป โหจังหวะเปลี่ยนเพลงด้วยนะ คิวเลนกูว่ามึงได้เว้ยเพื่อน กูว่ามึงได้อีก สวยวิ่งออกมา โอ้ตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ขอชนะนะ <laughs> มาเร็ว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  เฮ้ยสวยสวยโอ้ยสตัน เฮ้ยซิลมาฟอร์เรนลำอีกแล้ว แม่งลำอีกแล้ว มันจะขี่มันจะขี่ คิวเลนเห็นไหมน่ะ มาช่วยกันช่วยกันช่วยกันเราว่าเราฆ่าได้ช่วยกันเออ เคลียร์คลิปหน่อยแรดแบ่งตังค์หน่อย เออ ขอได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ยเออขอบคุณมาก เอาฟอสเขมมาเพราะว่าเรามีการเวทละไม่น่าซิลฆ่าถึงไม่ตาย สวยเออเออ ฆ่ามันด้วยซาต้าฆ่ามันด้วยเออ ระวังเตะ มันจะบิงมาแล้ว ฆ่ามันเออ โอ้ยแต่ฟอร์เรนไม่เอา เอาจะเล่นต่ออีกเหรอ จะเล่นไหมล่ะ จะเล่นก็เล่นมาดิมาดิ โอ้โหเล่นไม่ได้แล้วเงี้ยเล่นไม่ได้แล้ว ถอยเลยถอยเลย โอ้ย โหตอนนี้ assist แต่ละคนเยอะมากเพราะคิวอยู่ที่ป่าครับ ซึ่งมันก็ดีนะซึ่งมันก็ดีนะแต่ปัญหาคือ carry เราเนี่ย เอ้ยแคคิวก็อยู่ที่แอนเน็ตด้วยนี่หว่า แต่ว่า carry เราจะไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามัน เรียกว่าไงดีวะมันไม่ได้คิวอ่ะมันเลยไม่เกิดมันไม่ได้ตังค์อ่ะ อ๋อย แต่โลมแม่งปั่นประสาทจริงๆว่ะ ตันอะไรก็ไม่รู้เอ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งทะเลาะกันแวนกันเน็ตทะเลาะกันแล้ว มันจะแพ้มันจะแพ้มันจะแพ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง คิวเลน เนี่ยเห็นป่ะอย่าพึ่งทะเลาะกันดิ เนี่ยดูดิจะแก้ปัญหาตรงนี้กันยังไงเนี่ยเราจะเคลียร์ยังไงกัน เยอะมากเลยอ่ะไม่ได้เคลียร์ละปล่อยไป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  ช่วยเคลียร์แล้วนะ รอรอรอ แต่เราตายหนึ่งนะ โอ้เจ็บคอหมดแล้วอ่ะ มัวแต่กรีดมัวแต่ คือพวกเนี้ยแผนดีมากเลยนะ คือถ้าอยู่ใกล้เรามันจะโดนตัดเลือดถูกไหมเพราะงั้นเวลาฮิวเลือดเขาจะถอยไปด้านหลังเนาะเขาจะได้ไม่โดนตัดเลือดก็จะฮิวเลือดได้แบบ เรียกว่าไงอะอมตะเลยมั้งเนี่ย ช่วยเดินเดินเช็คให้หน่อยได้ไหม มันหนีไม่ได้เนี่ย โดนละโดนละช่วยกันฆ่าหน่อยได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย เลือดไม่ไหวแล้ว ถอยก่อนมา คิวเลนอย่าตายนะ เจ๋ง ใครไหวยิงต่อเลย แรด ได้อยู่วะแรดได้อยู่มั้ง หรือไม่ได้ไม่ได้เลยเหรอ ดาร์กแล้วล่ะ ไม่ตายได้ไงวะมันมีโล่อะ เมื่อกี้เราเห็นอยู่มีโล่ อ๋อ แม่งมาแล้ว โจมตีเหรอได้ดีมะ จะถอยบอกถอยด้วยดิ <laughs> เหี้ยจะได้รู้ นี่กูเข้าไปอยู่คนเดียวเนี่ยเฮ้ย อุ้ยฟอร์เรนลนฟอร์เรนลน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไม่พร้อมเลยอ่ะ ดักไว้ดักไว้คิวเลนดักไว้ เบิร์ดมันทิ้งเบิร์ดมันทิ้งมันจะได้ตาย โอ้โหเลือดนี่ขนาดมีตัดเลือดเนี่ยถ้าไม่มีจะขนาดไหนวะ โอ้ไม่ไหวแล้ว กูโดนเหนืดอะไรไม่รู้เนี่ย เจ็บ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 อุ้ยฆ่าได้หมดเลยเหรอเจ๋งเลยจบแม่งเลยไป ไปเลย ไปเลย ไม่ต้องกลับแล้ว เดี๋ยวแทงแทนเองคีบอะ มา เฮ้ยแครี่ไก่ไก่พ่อมึง ให้อาเตะเก่งกว่ามึงอีก ไงล่ะ โอ้โห ขิงกันใหญ่ ชนะก็ดีแล้ว ไป แยกย้าย จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอีก <laughs> ไป โอ้ย ชนะสักทีครับ ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอก มัวแต่ทะเลาะกันอยู่เนี่ย หงุดหงิดด้วยไงผมอะโอ้ ไม่รู้มันจะตีอะไรกันนะกันหนาเนี่ย เห็นป่ะเมื่อกี้แอนเน็ตถ้าตั้งใจเล่นหรือแวนตั้งใจเล่นมันก็เล่นได้ครับ อู้ได้อันดับ2เลยเนี่ย สงสัยเพราะตายน้อยแหละ เราไม่ตายเลยไง ฮะ เคียงก็ไลค์ทุกคนหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ทะเลาะกันก็ยังชนะมาได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าเจ็บคอแล้วตอนนี้ตะโกนดังไปหน่อยข้างบ้านด่าเลย <laughs> ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ